Inter Express มีบริการอะไรบ้าง ไปดูกันเลย วันที่ 10 มีนาคมนี้จะวันเกิดคุณแม่แล้วนี่นา ซื้อเสื้อผ้าและทำอาหารส่งไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ดีกว่า คุณแม่จะต้องดีใจมากแน่ ๆ เลย แต่เอะทำเสร็จแล้วจะส่งทั้งเสื้อผ้าและอาหารไปให้คุณแม่ยังไงดีนะ ฉันต้องเดินทางไปส่งทั้งสองที่เลยเหรอเนี่ยลำบากจังเลย มีที่ไหนที่สามารถส่งได้ครบทั้งสองอย่าง และมั่นใจในคุณภาพการขนส่งได้ไหมนะ มันต้องมีบ้างละน่า ลองหาดูดีกว่า Inter Express Logistics หรอ ส่งได้ทั้งของแช่เย็น และสินค้าทั่วไปเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ คุณผู้หญิงที่ Inter Express เราส่งสินค้าได้ทั้ง 2 รูปแบบ ทั้งควบคุมอุณหภูมิ และไม่ควบคุมอุณหภูมิ ครบจบในที่เดียวเลยครับอ๋อผมลืมแนะนำตัวเลย สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ IAL ตัวแทนของ Inter Express ครับ ส่วนคุณผู้หญิงถ้าอยากรู้ว่าสินค้าประเภทไหน เหมาะแก่การขนส่งด้วยบริการอะไรบ้าง ผมขออนุญาตพาไปดูนะครับ เริ่มจากบริการขนส่งทั่วไปแบบไม่ควบคุมอุณหภูมิ ที่คุณผู้หญิงสามารถส่งได้ทั้งเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้า เพียงแค่บรรจุลงในกล่อง ก็สามารถส่งได้หมดกับ Normal Express Delivery บริการขนส่งสินค้าทั่วไป หรือไม่ว่าจะเป็นสารพัดผักผลไม้ที่ไม่ต้องควบคุมอุณหภูมิ ก็ส่งกับเราได้หมดกับ Fruit Delivery บริการขนส่งผักผลไม้ แบบไม่ต้องควบคุมอุณหภูมิ ในราคาเหมา 3 กิโล เริ่มต้น 50 บาท ต่อไปจะหนาวเย็นหน่อยนะครับ เพราะเป็นบริการขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิ เริ่มด้วยบริการที่ไม่มีใครเหมือนของเรา Interpack บริการแพ็คพร้อมส่ง เพียงแค่คุณผู้หญิงนำของที่ทำอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว มาส่งที่ Inter Express สาขาที่เปิดให้บริการ เราจะทำการแพ็คและควบคุมอุณหภูมิให้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่ถ้าคุณผู้หญิงมีความชำนาญในการแพ็คสินค้าและควบคุมอุณหภูมิอยู่แล้ว ก็สามารถเลือกใช้ Interfoam บริการขนส่งกล่องโฟม โดยลูกค้าสามารถแพ็คสินค้าตามความต้องการของลูกค้าเองได้เลยครับ และบริการสุดท้ายที่มีขั้นตอนในการแพ็คที่ง่ายและสะดวกเหมาะกับสินค้าประเภท อาหารสด อาหารพร้อมทาน แต่สินค้าจะต้องซีลใส่ถุงสุญญากาศ หรือใส่ภาชนะที่ปิดมิดชิด โดยขนส่งด้วยรถควบคุมอุณหภูมิ หรือกล่องควบคุมอุณหภูมิขนาดใหญ่กับ Intercool บริการขนส่งกล่องกระดาษเย็น
อ๋อ สรุปก็คือ Normal Express Delivery บริการขนส่งสินค้าทั่วไป แค่ใส่กล่องก็ส่งได้ Fruit Delivery บริการขนส่งผักผลไม้แบบไม่ควบคุมอุณหภูมิ ส่งได้ในราคาเหมาเหมาเริ่มต้นแค่ 3 กิโล 50 บาท Interpack บริการแพ็คพร้อมส่ง ส่งง่ายสะดวกไม่ต้องแพ็คเอง Interfoam บริการขนส่งกล่องโฟม ส่งสินค้าได้หลากหลาย แพ็คได้ตามความต้องการของลูกค้า และสุดท้าย Intercool บริการขนส่งกล่องกระดาษเย็นที่ส่งสินค้าได้คุ้มกว่าเดิม ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ บริการทั้งหมดที่ผมแจ้งไป สามารถจัดส่งได้ทุกที่ทั่วประเทศเลยครับ